ยว
ขออัดมาแค่นั้น
ข้าพเจ้าต้องขอโทษเจ้าด้วยนะ ข้ามีนามว่าแม่ทัพไพฑูรย์ ไม่มีเจตนาที่จะคิดหมิ่นเกียรติ ลบหลู่เจ้าแม่แต่น้อย เจ้ามีนามว่าอะไร
บัวขาวจ้า
บัวขาว ถ้าหากว่าข้าแม่ทัพไพฑูรย์ อยากจะบอกกับเจ้าว่า จะขอรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น นำดอกบัวขาว ไปประดับในใจกันใจ บัวขาวจะรังเกียจข้าหรือเปล่า
บัวขาวไม่ได้นึกรังเกียจสักนิดจ้า เพียงแต่ว่า ยังไม่มั่นใจตัวเองว่า ดอกไม้ป่าบัวขาวดอกนี้จะคู่ควรกับ ใจกันทองได้นานสักเพียงไหน
ความรักของแม่ทัพไพฑูรย์เกิดขึ้น
เอ่ยคำเจ้านั้นช่างงามบาใจ
กับสาวบ้านป่านามว่าบัวขาว
นี่หรือหญิงไทยช่างงามวิไล บาตา งามทั้งกายใจวาจาสิริโสภาหญิงใดจะมาเทียมได้ เลือกรักหญิงชาติอื่นใด นางเอกขวัญใจพี่ยกนิ้วให้ จันทา งามจริงยอดหญิงจันยา งามสะอาดตาน่าชื่นบูชาเชิดชาย แก้มขาวลูกสาวของใคร ผิวเนื้อนมไข่มีแฟนหรือไม่ บอกมา ลูกสาวลุงทิพย์จันทาเป็นเทพธิดาหรือเป็นนางฟ้าแดนใด
อ้อยตาลที่เขาว่าหวานสดซึ้งหวานปานน้ำผึ้งก็ยังไม่ครึ่งคำชาย หวานจริงหวานลิ้นกินตายหวานปากถมไปโบราณกล่าวไว้ดังว่า
หล่อมีให้เลือก
อยากเหมือนเดือนคู่ดาราเหมือนน้ำคู่ปลาเหมือนดังต้นยาคู่ไม้
มึงเป็นอะไร ล้ม ใจหายหมดเลย
ผาภูมิลูกพ่อขวัญใจ หลอกหญิงกี่รายทิ้งให้ต้องกินน้ำตา ถ้าพูดจริงดังใจพี่จ้า พี่จงสัญญาจะมอบชีวาให้ไว้ ให้รักเพียงน้องเคียงครองตลอดไป จะขอมอบกายไปเป็นสะใภ้มาลัยนา
จริงๆนะ แม่พี่ๆชาวอยุธยาเขาเป็นพยาน
ช่วงนี้ชมการไล่ลำ จากพระเอกผาภูมิมาลัยนาค และนางเอกจันทรา ดาราทิพย์กับท่าน
พร้อมด้วยผมพี่ชายกุ้งสุทธิราช
ใครล่ะ
กิ้งกือทองคำ
ไม่น่าเลย
นึกถึงอดีตว่า
ทำไมล่ะจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ศิลปินอย่าดูหมิ่นศิลปะ
กองขยะมองให้ดีก็มีศิลป์
หากเราไม่นำพาศิลปะมาหากิน
แล้วเราจะมีศิลปินให้ใครชม
นี่คือการได้รำจากคู่พระคู่นางครับท่าน ผาภูมิ มาลัยนาค จันทรา ดาราทิพย์ พร้อมด้วย ผมหมอป่า
หนูก็ต้องเป็นรัตนาใช่ไหม
รัตนา
ศิลปะ จากศิลปินจังหวัดลพบุรีครับวันนี้รวมดาวลิเกจังหวัดลพบุรี สอดแทรกศิลปะวัฒนธรรมการแสดงลิเกไทย
เอา เอาจูบไม่จูบเอาจูบไม่จูบ
จ้า ว้าวอุ้ยไปแล้ว อุ้ยไปแล้ว
ไปโอ้โหกูจะพางไปซ้ำเหมา
และฉากนี้